ผู้สมัครสสของพรรคการเมืองหลายพรรคต้องสะดุดนะคะหลังจากถูกพิจารณาเรื่องคุณสมบัติถึงคิวของพรรคกล้าธรรมค่ะสองผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดภูเก็ตถูกกกต.พิจารณาเรื่องคุณสมบัตินะคะคนหนึ่งที่ชัดเจนแล้วแล้วก็ถูกถอดถอนรายชื่อแล้วก็คือผู้สมัครสสในจังหวัดภูเก็ตนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ Facebook ขอโทษผู้สนับสนุนยอมรับผิดเรื่องการถือหุ้นสื่อค่ะ ข้อความขอโทษและขอบคุณกลุ่มผู้สนับสนุนที่นายชนสิทธิแก้วยรัตน์ผู้สมัครสสภูเก็ตเขต 2 พรรคกล้าธรรมโพสต์ Facebook หลังทราบมติของกกต.ให้ถอดถอนรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเนื่องจากเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นสื่อ ในข้อความที่โพสต์ค่ะในชนสิทธิยอมรับและน้อมรับการตัดสินของกกต.ซึ่งก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นบางส่วนก็ส่งกำลังใจนะคะด้านผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
เลือกตั้งไปนะคะหลังจากที่ประกาศรายชื่อไปแล้วนะคะก็
กกต.ประกาศรับรองรายชื่อผู้สมัครสสภูเก็ตทั้ง 3เขตไปเมื่อวันที่
ปรากฏว่าผู้สมัครนะคะเขตเลือกตั้ง
7 มกราคม แต่หลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่าผู้สมัครเขตเลือกตั้งที่ 2 เข้าข่ายขาดคุณสมบัติจึงส่งคำร้องให้ศาลฎีกาพิจารณาค่ะ
หลังจากที่ประกาศรายชื่อไปแล้วนะคะก็ ปรากฏว่าผู้สมัครนะคะเขตเลือกตั้งที่2หมายเลข1นะคะก็พบว่า ท่านเข้าของการมีลักษณะต้องห้ามนะคะตามมาตรา 42 วงเล็บ 3 ก็คือเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการสื่อหนังสือพิมพ์นะคะก็เลยต้องขอยื่นคำร้องให้ศาลฎีกาสั่งถอนชื่อท่านนะคะซึ่งเมื่อวานนะคะศาลฎีกาก็ได้สั่งถอนชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัครเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ไล่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของ
ผู้สมัครอีกคนครับที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์นะครับก็คือนายก้องเกียรติเกตสมบัติหรือว่าบิ๊กโออดีตสสนครศรีธรรมราชเขต 7 เป็นผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมนะครับเนื่องจากนายก้องเกียรติครับเคยต้องคดีอาญาเมื่อปี
ตอนนี้คือกระบวนการที่ จัดตั้ง หน้านี้ที่เกิดขึ้น หลังจาก ต่อรอง การย้ายพรรคไม่สำเร็จ ผม ได้ ของพรรคฝ่ายกฎหมาย
42 หรือเมื่อ 27 ปีที่แล้วนะครับ
ทนายของผม ได้เตรียมข้อมูล
วันนี้นายก้องเกียรติเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าตอนนี้
ให้ หนังสือของรายชื่อผู้สมัคร
ยังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการนะครับก็เลยเดินหน้าหาเสียง
การยื่นอุทธรณ์ต่อศาล
พบปะประชาชนตามเดิม
ฎีกา
มองว่าเรื่องนี้ไม่เกินความคาดหมายครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นขบวนการพยายามกลั่นแกล้งเพราะมีการเจรจาขอให้ย้ายพรรคแต่ไม่สำเร็จเบื้องต้นได้จัดเตรียมทีมกฎหมายไว้ต่อสู้แล้วครับ
แผนก ตอนนี้คือกระบวนการที่ถูกจัดตั้งไว้ก่อนหน้านี้คือกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ต่อรองการย้ายพรรคไม่สำเร็จผม รู้สึกว่าจะมีกระบวนการนี้เพื่อที่จะตัดสิทธิ์คุณสมบัติของผมในการสมัครผู้แทนราษฎรรอบล่าสุด
นะครับซึ่ง
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมนะครับพูดถึงกรณีแรกก็คือผู้สมัครสสภูเก็ตพรรคกล้าธรรมที่ถูกถอดชื่อนะครับเพราะถือหุ้นสื่อบอกว่าเรื่องนี้ทราบว่ามีการถือหุ้นหลังสมัครสสไปแล้วและตรวจสอบพบว่าถือหุ้นในบริษัทสื่อสัดส่วน1% ครับซึ่งพรรคได้แจ้งเตือนไปยังผู้สมัครแล้วซึ่งเมื่อเข้าไปสู่กระบวนการตรวจสอบก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการครับส่วนกรณีที่2ก็คือผู้สมัครสสเขต7นครศรีธรรมราชที่เคยมีคดีลักต้นไม้4ต้นโดยโทษจำคุกสมัยนั้นให้รอการลงอาญา2ปีครับมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจคลาดเคลื่อนในอดีตของผู้สมัครและคู่กรณีซึ่งก็ต้องมีการร้องศาลต่อสู้ต่อไปครับตอนนี้สิทธิ์ของผู้สมัครคนดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้สมัครอยู่นะครับจนกว่าศาลจะมีคำสั่งชัดเจนพร้อมย้ำว่าทั้งสองกรณีเกิดขึ้นกับผู้สมัครสังกัดพรรคนั้นไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมืองครับ
กกต.ชี้แจงขั้นตอนการถอนสิทธิผู้สมัครสสนะคะถ้าพบว่าผู้สมัครขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามก่อนเลือกตั้งผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งประจำเขตหรือจังหวัดต้องยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อขอถอนชื่อค่ะแต่ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าผู้สมัครคนอื่นร้องเรียนหลังประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้สมัครอื่นก็สามารถยื่นคำร้องคัดค้านต่อกกต.ได้หากกกต.ระบุว่าขาดคุณสมบัติก็จะดำเนินการถอนชื่อซึ่งผู้ถูกถอนชื่อก็มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาภายใน3วันนับตั้งแต่วันที่ถูกถอนชื่อถ้าศาลยังไม่มีคำวินิจฉัยถ้าถึงวันเลือกตั้งก็ให้ดำเนินการเลือกตั้งไปตามคำสั่งของกกต.ค่ะ